ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระแท้ชัวร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวาค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามรู้ลึกรู้จริงนะครับและจะมาพบกับอาจารย์นันทพจันทร์คุณเหมเมืองนนท์นะครับผมกบจตุคามหยิบพระมาตั้งนั่งคุยกันครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกโดยการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ที่เบอร์ สี่หกสี่สองสองศูนย์สาม
ครับผม
นะคะแล้วก็สำหรับท่านที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ได้รับชมสดพร้อมกันกับเรานะคะ
ใช่ครับ
ก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ ผ่านทางเว็บไซต์ของ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่ารายการตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมฮะก็อย่างที่บอกถ้ารายการตามเซียนส่องพระเราขอเป็นสะพานบุญเชื่อมโยงให้กับแฟนรายการนะฮะเชื่อมโยงต่อตรงกับทางวัดได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานบุญใดๆนะฮะที่เรานำเสนอนี่คุณผู้ชมโทรสอบถามแล้วก็ทำบุญกับทางวัดได้โดยตรง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่สำหรับวัตถุมงคลก็โทรสั่งจอง บูชากับคุณยิหวาก่อนได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับมาพูดถึงงานบุญนะฮะหลวงปู่เก่งก่อนเลยนะฮะ
เอ่อ เดี๋ยวท่านเจ้าคุณมงคลก่อนดีกว่าเนาะค่ะ
ท่านเจ้าคุณมงคลนะครับนะฮะก็จะมีงานวันที่เก้าหรือ
เอาวันที่ สิบเอ็ด กุมภา
สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
ก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้ว
หลงวันฮะหลงวันนะครับนะฮะ
ค่ะ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็เริ่มงานเนี่ยจะเททองเวลา เอ่อ หกโมงเย็นหกโมงเก้านาที
หกโมงเย็น อ๋อครับผมฮะ
ค่ะนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าคุณผู้ชมสามารถไปก่อน
ครับ
เพื่อไปกราบนมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในวัด
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็เขาเรียกสามารถไปตั้งได้ตั้งแต่เช้า
ครับที่วัดนี่ไปไปนอนได้นะ
อยู่ ค่ะ
อากาศดีอากาศดีฮะที่วัดก็ใหญ่กว้างขวางนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
ท่านของวัดท่านเจ้าคุณมงคลนะฮะ
ค่ะ อยู่ที่ปากช่องนี่เองนะคะวัดธรรมบันดาลนะคะท่านเจ้าคุณมงคลท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่
ใช่ครับ ครับผม ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าบูรณะวัดได้ดีมากๆนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
สังเกตเนี่ยท่านจะมีการทั้งเททองหล่อพระนะคะทั้งมีพิธีพุทธาภิเษกอะไรเนี่ยโหจัดงานใหญ่โต
ครับ ครับ ถือว่าท่านสมเด็จวัดไตรมิตรแล้วก็ท่านเจ้าคุณธงชัยเนี่ย
ค่ะ
มองพระองค์นี้ไม่ผิด
ค่ะ
นะครับก็ให้ท่านมาเป็นเจ้าวาดที่วัดธรรมบันดาล
ค่ะ
ตอนนี้ท่านยังอยู่ที่วัดไตรมิตรนะครับท่านเจ้าคุณมงคลนะฮะนะครับเป็นเลขาอยู่วัดไตรมิตรด้วยนะฮะและเขาทางวัดไตรมิตรส่งให้มา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นเจ้าวาดที่วัดธรรมบันดาลโอ้โหท่านก็ทำวัดได้เหมือนธรรมบันดาลจริงๆสวยงามหมดเลยฮะ
ก็คือที่วัด <laughs> ค่ะเพราะที่วัดธรรมดาเนี่ยก็คือถือว่าเป็นสาขาของที่วัดไตรมิตรค่ะนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ท่านเจ้าคุณมงคลเนี่ยมาเป็นเจ้าอาวาสดูแลอยู่
ครับ ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนเชิญแฟนๆรายการนะคะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์วันเสาร์นี้แล้วเนี่ย
ครับผม
เขาจะมีการเททองนะคะ เอ่อ หล่อองค์เทพพญาราหู
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับแก้ปีชงด้วย
ครับ
เสริมดวงชะตาต่างๆนานา
คือวันงานเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะไปเขียนแผ่นทองนะครับทำบุญห้าบาทสิบบาทแล้วแต่สะดวกเราแล้วแต่ความอ่าเขาเรียกมีปัจจัยปัจจัยเท่าไหร่นะฮะเขียนแผ่นทองแล้วเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานนะฮะขอให้ทุกโศกโรคภัยนะครับให้ไฟ ที่กำลังหล่อหลอมเนี่ยให้มาลายหายไปให้ทุกโศกโรคภัยหายไปแล้วก็ขอกลับมาโดยการเป็นทรัพย์เงินทรัพย์สินเงินทองสุขภาพร่างกายนะฮะการหล่อพระเนี่ยเราต้องอธิษฐานอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เขียนชื่อแล้วก็ส่งไป เขียนเสร็จต้องอธิษฐานปัจจัยเราแม้แต่ยี่สิบบาทห้าบาทเนี่ยเราต้องอธิษฐานนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อธิษฐานดีๆแล้วบุญกุศลจะเป็น
ได้เสริมสิริมงคลกลับมา
น้อมกลับมาดีใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะเป็นอีกหนึ่งวัดที่เราแนะนำนะครับวัดธรรมบันดาลนะครับ
ค่ะ
นะครับโทรสอบถามศูนย์ แปด เจ็ดนะครับเก้า ห้า หกนะครับสี่ สอง สี่ หกลองโทรสอบถามดูนะครับเส้นทางไปที่วัดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไปที่วัดนี้แล้วต้องไปอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะท่านก็ศรัทธาหลวงพ่อคูณวรปัญโยด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมทีนี้เรามาพูดถึงวัดดอนชัยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะฮะมีภาพ อัปเดตไหมฮะ
ก็ภาพที่ใช่ค่ะ
ภาพเดิมเมื่อวานนะฮะครับผมก็
ค่ะ ก็นี่คือล่าสุดที่พี่ชานส่งมาให้ดู
ครับผม
นะคะ ก็เป็นภาพการก่อสร้างของ เอ่อ เขาเรียกว่าพระธาตุ
ครับ
ใช่ไหมคะ ของวัดดอนชัยที่อยู่ที่ลำปาง
ครับ เจดีย์มหาธาตุ
ค่ะ
นะครับนะฮะถือว่า
นะคะก็ถือว่าได้ร่วมบุญกันนะคะคุณผู้ชม
ครับ จริงๆก็ตอนนี้ขึ้นขึ้นแล้วนะจะจะเห็นเขาบอกจะมีจัดงานแล้วก็อัญเชิญสารีริกธาตุแล้วนะฮะ
อืมค่ะ
ไวไวไวทำไวเก้าวันก็เสร็จแล้วฮะแต่ทีนี้อยากให้อ่าคุณผู้ชมเนี่ยร่วมบุญกันฮะศูนย์
ค่ะ
เก้า เจ็ดนะครับเก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ทางวัดเนี่ยอยู่ติดกับแจ้ซ้อนฮะและอากาศที่นั่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนอากาศที่นั่นก็จะอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ องศาไม่เกิน
ค่ะ ถือว่าอากาศดี
อากาศจะเย็นตลอดนะฮะอากาศหนาวที่นู่นก็อยู่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ไม่หนาวไปกว่านั้นคืออากาศที่นั่นก็จะอยู่ประมาณเนี้ยเขาอยู่ในหุบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ลองโทรสอบถามได้นะครับเราจะร่วมบุญหรือจะไปที่วัดได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับเป็น
เพราะว่าที่วัดก็อย่างที่บอกไปว่า
วัดเก่าแก่โบราณด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
ใช่ครับ
เราก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงนะคะที่อยากจะชักชวนคุณผู้ชมเนี่ยให้มาร่วมบุญกัน
ครับผม ฮะ ครับเราดูง่ายๆฮะถ้าชาวบ้านขึ้นทางวัดเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยถือว่าวัดนั้นเป็นวัดดีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับอยากจะให้ร่วมบุญกันครับอีกหนึ่งงานบุญนะครับหลวงปู่เก่งธนวโรนะครับนะฮะเทพเจ้าแห่งเขาเรียกว่าพระ ทองคำแห่งเมืองพิบูล
ค่ะ
นะครับหลวงปู่เก่งธนวโรนะครับท่านได้มรณภาพไปเมื่ออายุ
ค่ะ
เก้าสิบสาม ปี
ค่ะ
นะครับสองปีที่แล้วนะที่ผ่านมานะฮะตอนนี้สรีระท่านก็ยังคงเดิมนะฮะไม่เน่าไม่เปื่อย
ใช่ค่ะ
นะครับหนึ่งปีแรกนี่สีสีผิวสีอะไรเหมือนคนนอนหลับธรรมดา
ใช่ค่ะ หน้าแดงแก้มนี่แดงเลย
นะครับผมนะฮะ
ค่ะ
นะครับไปวันนั้นผมก็เดินทางไปที่วัดก็ไปขอ
ค่ะ
บูชา องค์จตุคามที่หลวงปู่วันนั้นท่านมาที่บ้านผม
ค่ะ
นะครับท่านก็ชอบจตุคามองค์ใหญ่นะฮะท่านก็ ขอผมก็ ทำบุญไปนะฮะทีนี้ท่านมรณภาพไปแล้วถวายไปนะผมก็เลยขอทำบุญกลับมา
ถวายไปให้ ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วงทำบุญกลับมามันเกิดปาฏิหาริย์นะคุณยิหวานะฮะพอเดินเข้าไปจุดธูปบอกหลวงปู่หลวงปู่มากราบนะลูกมากราบอะไรพอเรียบร้อยเสร็จเข้าไปคุยกับเจ้าว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับคณะกรรมการมานั่งสามคนสี่คน
ค่ะ
ก็นั่งคุยคุยเสร็จก็คณะกรรมการก็อนุญาตให้นะฮะผมก็ทำบุญไป หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
นะครับผมพอทำบุญเสร็จ ทีนี้คณะกรรมการอีกท่านก็บอกให้หลวงปู่จันทร์นะฮะไปจุดธูปบอกหลวงปู่เก่งก่อนว่าจะนำองค์จตุคามองค์นี้ออกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะคืนตัวมาค่ะ
จะให้คุณกบเอากลับบ้านคืนกลับบ้านมานะฮะเพื่อมาสร้างความสิริมงคลนะ คุณผู้ชมใช่ไหมตอนกลางคืนไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะฮะพอหลวงปู่จันทร์จุดธูปมามาปักกลางแจ้งเท่านั้นลมมาแบบใบไม้ข้างบนนะโอ้โหเหมือน ใบไม้แต่ข้างล่างไม่มีลมนะข้างบนนี่ลมสะบัดเลยนะผมเชื่อเลยว่าหลวงปู่เก่งท่านรับรู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์อีกหนึ่งเรื่องนะฮะสำหรับหลวงปู่เก่งธนวโรนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ถือว่าท่านเนี่ยเมตตาเราด้วยนะคะ
ครับ
ไปทุกครั้งท่านก็จะทักทาย แล้วก็เหมือนกับพูดคุยก็นึกถึงท่านเนาะ
ครับ ฮะ
ก็ถือว่าเป็นวาระสุดท้ายที่จะมาร่วมส่งหลวงปู่เก่งกันนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชม
ครับ
ที่วัดกิติราชเจริญศรีนะคะ จะมีการประกอบพิธี พระราชทานเพลิงเนี่ย สามโมงครึ่ง
ครับผม
ของวันเสาร์ที่ แปด เมษายน
ครับ
นะคะ แต่ว่างานเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันพุธที่ ห้า เมษายนแล้วนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้า เก้าโมงเนี่ยก็จะมีพิธีขอขมาสรีระสังขารของหลวงปู่นะคะ
ครับ
แล้วก็เคลื่อนสรีระสังขารเนี่ยมาที่ ไปที่เมน
ครับ
ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีการสวดอภิธรรมเนี่ยสามคืนนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ที่ห้าอย่างที่บอกนะคะ พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยก็คือว่าสวดสามคืน
ใช่ครับ ครับ
ก็อยากเรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะ สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นการสวดอภิธรรมนะคะหรือว่าถวายภัตตาหารทั้งเช้าและเพลนะคะ
ครับ ครับผม
ของพระสงฆ์และเณรที่วัด
หรือจะไปร่วมนะฮะพิธีสลายร่างหรือว่าเผาศพของหลวงปู่เก่งฮะ
ค่ะ ค่ะ วันเสาร์
วันเสาร์นะฮะไปพักได้ที่นู่นฮะมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมที่บูรก็มีที่พักเยอะ
ก็ ใช่ค่ะนะคะ ก็ถ้าไปวันเสาร์ยี่หว่าแนะนำให้ไปตั้งแต่ช่วงเช้าก็จะมีการถวายอาหารเช้าภัตตาหารเช้านะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พระสงฆ์เนี่ยจะร่วมกันสวดพระพุทธมนต์
ครับผม
แล้วช่วงบ่ายก็เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ยจะเป็นการแสดงธรรม
ครับผมฮะ
แสดงธรรมก็มีการเทศน์หนึ่งกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งจะเอ่อเป็น
ครับ
พระราชทานเพลิง
ครับแล้ววัตถุมงคลของหลวงปู่เก่งนี่สุดยอดทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะตะกรุดตอนนี้ดอกละสองสามหมื่นแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะตะกรุดนี่ยิงปืนแตกนะฮะ นะครับนี่ขอพูดตรงๆเลยฮะเพราะตำรวจเขาไปลองในวัดหลวงปู่ออกมาว่า
ค่ะ
นะฮะบอกให้ลองเด้อลองตอนนี้แล้วเดี๋ยวเผื่อมันจะใช้งานแล้วมัน
ค่ะ
ไม่ได้ผล
ใช่ค่ะ
นะฮะท่านบอกเอาไว้ปกป้องอ่ารักษาตน
ค่ะเอาไว้ให้มาคุ้มครองดีกว่านะคะลองไปแล้วเดี๋ยวเกิดพอเหมือนกับ
ไม่ใช่เอามาลองกัน ใช่ครับ ฮะ
ออกฤทธิ์ไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอเหมือนกับเกิดเหตุขัด
หลวงปู่ท่านไม่อยากดังด้วยเพราะว่าท่านบอก
ใช่ค่ะเกิดเหตุขัดข้องจริงๆเดี๋ยวจะใช้งานไม่ได้
ฮะ ห้ามเอาคลิปไปถ่ายเด้อ
ค่ะ
และตำรวจที่นั่นเชื่อท่านนะฮะเพราะไม่กล้าเพราะท่านพูดนี่ทำอะไรกันนะ
แต่ตะกรุดรุ่นนั้นเนี่ยหมดแล้วพี่กบตั้งแต่ตอนจองก็ถ้าเช่าหาในตลาดอาจจะราคาค่อนข้างสูง
หมดหมดหมด ครับแล้วผมมั่นใจนะฮะหลวงปู่เก่งนะฮะจะเป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูป
ค่ะ
ที่จะเหมือนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับนะฮะท่านบอกว่า
ค่ะ
มรณภาพ ไปแล้วไม่เกินเก้าปีนะฮะวัตถุมงคลของท่านจะกลับมาโด่งดังและราคาแพง นะครับใครมีวัตถุมงคลท่านนะฮะเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะราคาขยับแน่นอนสำหรับหลวงปู่เก่งธนวโรนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมเชื่อมั่นแน่นอนนะฮะสำหรับหลวงปู่เก่งผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะทุกวันนี้ยังแขวนของหลวงปู่เก่งอยู่ทุกวันนะฮะรำลึกถึงหลวงปู่อยู่ทุกวันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะก็ฝากไว้อีกหนึ่งงานบุญนะคะอยากจะร่วมบุญสอบถามรายละเอียดนะคะว่าสามารถเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อเบอร์ที่วัดกิติราชเจริญศรีค่ะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับจากหลวงปู่เก่งธนวโรก็มาพูดถึงหลวงปู่ยาท่านบุญกอง
ค่ะ
นะครับเป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปที่น่ารัก มากๆนะฮะและเป็นพระเกจิที่ อยู่ในศีลในธรรมมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยออกไปไหนจากวัดนะครับนอกจากมีกิจนิมนต์ของ
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมนะครับแล้ววัตถุมงคลก็ไม่สร้างนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แม้แต่ไปปลุกเสกวัตถุมงคลที่ไหนก็ยังไม่รับนิมนต์ที่ไหนนะฮะเพราะหลวงปู่บอกยังไม่อยากดัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นเพื่อไม่เสียเวลาพาคุณผู้ชมมาชมภาพวิดีโอกันก่อนครับ
ค่ะ
มาหล่อหลอมแล้วมารีดอีกทีใช่ไหมครับหลวงปู่
ถ้าจะทำเป็นเหรียญเงินปากผี
เหรียญปาก ครับผม
ให้ช่างเขาทำให้เป็นแบนก่อน
อืม
หลวงปู่ครับ
เพื่อมันเราจะ หดได้จะม้วนได้
อืม
อืม
แล้วตะกรุดเนี่ยสามารถไอ้เงินปากผีนี่สามารถเอามาผสมกับเงินอย่างอื่นเพื่อทำตะกรุดได้ไหมครับ
มันมันมันแข็ง
แข็ง
มัน
ครับ
ก็จะทำให้นุ่มได้ฮะ
ทำยาก
ก็ทำทำให้นุ่มได้นะครับหลวงปู่
เออ ต้องต้องรีดบาง
ครับ
ครับ
ๆได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะฮะ
ได้เหมือนกันนะครับ
นะครับก็ติดตามกันเร็วๆนี้นะฮะสำหรับ ตะกรุด สาลิกานะครับหรือว่าตะกรุดเงินปากผีแล้วก็
เมตตามหานิยม
สีผึ้งมหา
ไม่ล่ะ สีผึ้งมหานิยม
มหานิยม
แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องโทรมาถามนะฮะ
เออไม่ได้แล้ว
<laughs> โทรไม่ได้นะถ้าท่านใดที่จะเดินทางมาวัดกุดชุมมหา
ต้องดูอากาศ
อ่าความเมตตาจากหลวงปู่ก็
ลงหน้าหน้าท้อง
นะทองอย่างคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะมาวันจันทร์
ครับ ครับ
นะฮะมาค้างวันจันทร์และวันอังคารมาหาหลวงปู่นะฮะ
อาจารย์
ใช่ครับมาจากลพบุรีเลยนะ
อ่าอ่า
ฮะมาลง
ครับวันนั้น
หน้าหน้าทองแล้วตะกรุดได้ตะกรุดกลับไปนะฮะ
ครับ
นะฮะคุณตะกรุดนี่เขามีคนมาขอเช่าคุณต้นนี่คุณต้นรู้สึกว่า องค์ละดอกละ ดอกละพันละสองพันนะหลวงปู่ไปไปปล่อยให้
แล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
เขาเนี่ยฮะ
อ่าอ่าแต่
เมื่อ เมื่อวานก็ไปที่อำเภอโขงเจียมครับ หนึ่งดอกนะครับ
อืม
ในราคา สองพัน บาท
อืมนะฮะแต่มาหลวงปู่หลวงปู่ไม่ได้คิดตังค์หรอกครับ <laughs> แล้ว
อื ม ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้คิดแล้วแต่
แล้วแต่จะทำบุญกับท่านครับ
หลวงปู่แล้วแต่ทำบุญเพราะท่านจะสร้างศาลาด้านล่างเนี่ยตอนนี้กำลังเทพื้นเทปูนอยู่
อ่าแล้วแต่
ใช่ครับ
นะฮะ
เนี่ยพูดถึงศาลาเนี่ยก็ยังขาดปัจจัยอีกหลายด้านเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปูน อิฐ หินดินทรายนะครับ
ครับ
แล้วก็สันไทยนะครับ ที่จะใช้มาปรับ
ฮะ
เป็นเครื่องมุง
เปลี่ยนโครงสร้างนะครับ
ครับ สันไทยนี่ก็คือโครงหลังคาด้านบนใช่ไหมหลวงปู่
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็เปลี่ยนหลังคาด้วย
อ่า
ครับ
นะฮะเอาไว้รองรับเป็นศาลาการประเรียงรองรับอ่าญาติโยม
ครับ
ญาติธรรมที่จะมาร่วมทำบุญกันอะไร
มา เริ่มทำบุญ
ครับผม นะฮะ ทีนี้อ่า งบประมาณหลวงปู่ก็เคยได้แจ้งแล้วนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นศาลาที่ใช้รองรับ ญาติโยมอะครับหลวงปู่
ทำบุญประจำปี
ทำบุญประจำปี
ใช้ทำบุญประจำปีครับ
อ่าตรงท้ายประจำปี
ครับ
คือข้างบนนี่มัน อ่าญาติโยมเนี่ยขึ้นไปไม่สะดวก เราก็เอาข้างล่าง
อืม อ๋อเทพื้น
คือขยายเนื้อที่ออกนิดหน่อย
ครับ
เพื่อให้ญาติโยมมาทำบุญ
อืม
เพื่อให้ขึ้นลงสะดวกสบายคนเฒ่าคนแก่เข้าไปได้
อืม นะครับผม
เพราะถ้าเป็นบันไดสูงคนเฒ่าคนแก่คนชราอย่างนี้ก็จะขึ้นลำบาก
ขึ้นลำบาก
พอขึ้นไปแล้วก็ต้องมีอีกชั้นสองอีก ใช้เก้าอี้เดินขึ้นอีกนะครับ
อ่า อ่า
อืม
ไม่ใช่ว่า
ลำบาก
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปได้เลยอย่างเงี้ย
หาเอาข้างล่างนี่ดีกว่า
อืม
หลวงปู่ก็เลยปรับเปลี่ยนมาใช้โครงสร้างด้านล่างดีกว่า
อืม
เพื่อจะไว้เวลาคนเฒ่าคนแก่มาทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็จะได้สะดวกสบาย
อ๋อครับผมนะฮะ
ครับ
ก็งบประมาณไม่มากนะครับยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านนะที่อยากจะร่วมทำบุญกับเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำมูลนะครับหลวงปู่ยาท่านกองนะฮะยาท่านบุญกองนะฮะ
ครับผม
ก็ โทรมาที่เบอร์หลวงปู่ได้ด้านล่างนะฮะ
ครับผม
นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ
ครับ
นะฮะก็ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ถือว่า อ่ามาร่วมทำบุญกับพระเกจิชื่อดังแล้วก็พระอาวุโสของจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
นะครับนะฮะ แล้วก็หลวงปู่ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่จะร่วมอ่าจะสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้ใช่ไหมครับหลวงปู่นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับผมมานี่ไม่หลวงปู่ไม่ได้สร้างภาพนะมาถึงมาจู่โจมไม่ได้บอกท่านนะฮะ
มีหลายอย่าง มีหลายอย่าง
ครับ
ท่านก็นั่งอยู่นี่ฮะ
ครับ
นะฮะ แบบเรียบๆง่ายๆนะฮะอยู่อย่างเงี้ยอยู่แบบง่ายๆนะฮะ
อยู่ อยู่สบาย
อยู่อย่าง
สบายๆ
สบาย
สมถะครับ
ครับนะฮะไม่ได้อยู่แบบ พระที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะฮะท่านอยู่แบบ ทั้งท่านที่ก็ท่านเป็นเจ้าคณะตำบล
ครับ
อยู่แบบอย่างสมถะ
ฮะนะฮะอยู่ง่ายๆนะฮะดูฮะ
<laughs> อย่างง่าย
บริเวณง่ายๆท่านก็อยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่มากด้วยเมตตาแล้วก็อยู่แบบเรียบง่ายเดินตามรอยพระพุทธองค์ นะครับผมและหลวงปู่นี่ก็อย่างที่บอกว่าคาถาเมตตาเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเนี่ยหลวงปู่ก็มีแล้วนะฮะ
อ่า
และ มีแนวที่ว่าหลวงปู่เข้าไปศึกษาพุทธคมกันหลวงพ่อท่านใดอีกมั้งครับ
มีหลวงพ่อที่ เป็นอาจารย์สวดของอาตมา
ครับ
คือท่านรูปนี้ท่านเก่ง ในทาง ฟ้าลง
ครับ
ที่ไร่ที่นาที่บ้านที่เรือน
คือฟ้าผ่านะฮะ
ที่ไหน
ครับ
ฟ้าผ่า
แก้ที่ขัดขวาง
จะลงลงที่ไหนที่ไหนท่านให้เราไปทำด้วย
ไปถอนได้อะไรได้
ไปสวดถอดถอนได้
อืม
ไปทุกที่
คือ
อืม
แก้ที่เข็ด
พูดผีปีศาจที่ไหน
แก้อาถรรพ์นะครับ
ไม่ดีไม่เขาไม่ ชอบก็พาไป ที่มีความศักดิ์สิทธิ์
อืม ครับ
มีที่เขตขวาง
อืม
ที่ไม่เหมาะสม คนไหนไปแตะต้องไม่ได้
อืม
ท่านหลวงพ่อองค์นี้เก่งในทางนี้
อ๋อหลวงปู่ก็ร่ำเรียนสรรพวิชาตรงนี้มา
เราเราได้วิชาคมก็เพราะว่าท่านแนะนำ คนตายหุงตายกุมตายอะไร
ครับ
มาหลอกหลอนนี่เราไปทำให้แล้วเงียบไป
อืม แต่หลวงปู่ไม่ได้ไปไปปราบนะครับหลวงปู่ใช้วิชาคือสรรพวิอ่าวิชาที่หลวงปู่ร่ำเรียนนะคือเป็น
ไม่ได้ไปปราบ สวดถอดถอนออก
เมตตาสวดถอดถอนก็คือเหมือนกับเมตตาธรรมให้เขานะฮะ
ไปแผ่เมตตาแผ่บุญให้เขานะครับ
แผ่เมตตาแล้วก็
แต่ไม่ได้ให้เขา
เหมือนกับไปเทศให้เขาฟังว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ ถอยไปเองแต่หลวงปู่ไม่ได้ไปปราบใช่ไหมฮะ
ถอยไปเองครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปปราบ
แต่ก็สำเร็จทุกราย
ทำเดี๋ยวโทษลาเขา พอเราไปสวดถอดให้บอกเขาขยับขยายออกไป
อืม
เกิดไปที่ใหม่
ครับ
ไปอยู่ที่ใหม่
อืม ครับ
เออเช่นไอ้ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กที่บ้านป่ากุดหวายนี่
ครับ
รถยนต์ชนกัน
ฮะ
แกมอเตอร์ไซค์แกก็เสียชีวิต
ตายโหงอย่างนี้เลยตายโหงนะฮะ
ตายโหง พอตอนเย็นมาแกนั่งอยู่ที่ไร่นาเขาน่ะ
เขียนเลย อืม
ที่ที่ตายเนี่ย
อืม
อืม
พอนั่งอยู่นั้น
อ๋อไม่ยอมไปไหนอยู่ตรงนั้นเลยโอ้ขนลุกนะครับ
ไม่ยอมไปไหนเพราะว่าแกตายอยู่นั้น
ฮะ
อ้าวเลยมนต์หลวงพ่อไปสวดถอดให้หน่อย
ครับ
ก็เราก็ไปสวดถอด
ฮะ
สวดถอดที่นั้นแกมาอยู่ในดง
ครับผม
<laughs> เมื่อเมื่อเราไปจะไปรับ
ย้ายจากนามาอยู่ในดง
อืม
ในวัดนี่
คือคือสวดไปไปเหมือนกันฮะหลวงปู่เขาไปสวดถอดถอนเสร็จไปเหมือนกันแต่ไปอยู่ในดงอีก
<laughs>
ไปอยู่ในดง
ทีนึง ครับ
พอไปอยู่ในดงแล้วไอ้ พระ
ชาวบ้านก็กลัวอีก
พระมีมีอยู่นั้นองค์หนึ่งพระ ปฏิบัติธรรมอยู่ในองค์ใน
ครับ
ในในป่านั้นองค์หนึ่ง
ครับ
พอโยมพาไปนิมนต์ท่านรูปนั้น มันทำสัญญาณให้เรารู้เนี่ยเฮ้ยตุ๊กมึงมาอยู่ที่นี่เหรอ
อืม
มึงต้องไปเกิดไปขานเถอะ
ครับ
วิญญาณของเขาเนี่ยสำนึกให้เรารู้ว่าให้พ่อแม่ทำบุญให้หน่อย ก็เลยบอกให้พ่อแม่เขาทำบุญหยาดน้ำให้
อืม อ๋อเขายังเป็นห่วงอยู่กับพ่อแม่ฮะ
อ่าอ่าทำบุญหยาดน้ำให้แกก็เงียบไปเลย
อื
คือคือเราได้พระคาถาที่ ทำบุญแผ่ไปให้นี่
ครับ
ต้องว่าข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงนางนั้นนางนั้น
ครับ
ครับ
เราต้องบอกชื่อเขาด้วย ทั้งญาติมิตรสนิทกันทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนก็ร่วมทำงานการทั้งหลายนี่ เราแผ่ไปให้มันได้
ครับ
อืม
พอเราตรวจน้ำบอกแม่พระแม่ธรณีเสร็จแล้วเขาก็หนีไปเลยเขาไม่มา
อื ม คือเขาได้รับผลบุญ คืออาจอาจจะมีห่วงอยู่ตรงนี้นะหลวงปู่นะฮะ
ได้รับผลบุญ แต่ตรงนี้
ครับผมนะ ก็เลยเป็นวิชาสรรพวิชาที่สอดถอน
เป็นวิชาที่เขาท่านที่หลวงพ่อท่านเสื่อมสอนมาให้เราก็จับมาเก็บไว้
อืม คือตายโหงนี่เฮี้ยนเฮี้ยนนี่ถือว่าเฮี้ยนแบบหลอกคนนู้นคนนี้หลวงปู่นี่ไปถอดถอนมาหมดแล้ว
เราเผลอเผลอ
ครับ
เผลอเผลอแกทำให้คนอื่นเสียด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าถ้าที่ไหนมี ผีตายโหงแล้ว มันชอบจะทำให้คนอื่นตายด้วย
อืม เขาหาคนมาแทนนะหลวงปู่
นะ
ฮะ คือที่ว่าที่หลวงปู่พูดเนี่ยคือเขา
คือ
คนตายโหงเนี่ยตรงเนี้ยเขาไปเกิดไม่ได้
ใช่ครับ
หลวงปู่มาทำตรงเนี้ยได้บุญกุศลมาก
ทำไม่ได้
เพราะว่าเขาไปเกิดได้เขาไม่ต้องรอคนมาแทน
เขาไปเกิดได้ เออ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะหลวงปู่
นั่นแหละ
อืม เขาก็ไปเกิด
เขาไปเกิด
นะฮะอันนี้คือหลวงปู่ไม่ได้ไปปราบนะฮะ นี่คือไปแผ่เมตตา
ไม่ได้ไปปราบ แผ่เมตตาให้
นะครับ เพื่อทำคือมีสัพพวิชาตรงนี้ แล้วก็บทคาถาที่แผ่เมตตา แล้วก็บทคาถาอีกหลายบท ซึ่งให้เขายอมไปเกิดโดยดีนะครับ แล้วเขาก็จะไปเกิด อ่า จะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วแต่ภพแล้วแต่ชาติของเขาใช่ไหมหลวงปู่
อ่าอ่าอ่าบางคนนี่ฝันภรรยาเมียของเขาตาย ฝันว่าเมียมาบ่อย
ครับผมนะฮะเป็นบทสัมภาษณ์ของยาท่านบุญกองหรือหลวงปู่บุญกองนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็สรรพวิชานี่ก็อย่างที่บอกนะฮะ มากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นหุงสีผึ้งกลางแม่น้ำ
ใช่ค่ะ
นะครับคือพิธีนี้เป็นพิธีที่โบราณโบราณอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ ก็คือต้องให้ครบธาตุดินน้ำลมไฟ
ครับ นะฮะที่ผมสนใจมากคือตะกรุดสาลิกานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผมไปสอบถามทางผู้ใหญ่บ้านอะไรนะโอ้โหเขาบอกว่าตะกรุดสาลิกาท่านแน่นอนฮะเรื่องค้าขายนะฮะ
ใช่ค่ะ
ห้ามนำไปทำผิดลูกผิดเมียเด็ดขาด
ค่ะ
นะครับเพราะพวกนี้จะเป็นของเข้าตัว ฮะหลวงปู่เนี่ยไม่ใช่กลัว
ค่ะ
เอาไปใช้แล้วเป็นหลอกเมียเข้ามาแล้วอะไรเนี่ยมันเขาเลิกกับสามีเขาอะไรมันก็จะเป็นเวรเป็นกรรมเราแล้วก็เราทำอะไรก็ไม่ขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับหลวงปู่ท่านพูดแต่ผมไม่ได้ลงนะฮะจะเกิดความชิบหายแก่ตัวเราเองด้วย
ค่ะ ค่ะ มันเหมือนเป็นบาปติดตัวนะ
นะครับ เป็นบาปติดตัวแล้วทำอะไรทำมาค้าขึ้นไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นท่านก็ไม่อยากทำให้เพราะตะกรุดเนี่ยเป็นดาบสองคม
ค่ะ
ถ้าไปในทางที่ดีนะฮะเมตตาค้าขายเนี่ยท่านบอกเจริญก้าวหน้าทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะท่านหยุดทำมานานนะ
ใช่ค่ะ แต่ท่านกลัวอย่างที่บอกว่า
สามสิบปีท่านบอกท่านไม่ทำเลยฮะ
ค่ะ กลัวว่าเดี๋ยวนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี
ครับผม
ค่ะ ก็ไม่อยากให้ลูกหลานไปเป็นบาปเป็นกรรมกัน
ครับ
นะคะ ค่ะ
นะฮะนี่ท่านทำตะกรุดให้คุณยี่หวาท่านยังบอกว่า
ค่ะ
ให้โทรศัพท์มาเดี๋ยวพอท่านทำเสร็จท่านจะทำพิธีเสร็จให้คุณยี่หวาเปิดโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวท่านทำพิธีผ่านเลยนะ
ให้ให้เอ่อท่านบอกว่าให้ยี่หวาเนี่ยอยู่หน้าหิ้งพระ
อื
ค่ะว่าตอนตอนท่านทำพิธีเพราะว่าบังเอิญเราอยู่กรุงเทพนะคะท่านอยู่ที่อุบลแล้วพอดีขอพรท่านไว้ท่านเลยพิเศษทำตะกรุดให้ยี่หวา
ม ครับ ครับ อื
ก็เรายังไม่ได้ไปรับด้วยตัวเอ่อด้วยตัวเอง
ม ครับ ดังนั้นพลาดไม่ได้เลยสำหรับเหรียญยาท่านบุญกองเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับคุณผู้ชมนะฮะอีกหน่อยนะฮะท่านจะได้รู้จักคำว่า หลวงปู่ยาท่านบุญกองนะครับเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำมูลนะครับจะโด่งดังอีกหนึ่งรูปและ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกนะครับและเหรียญรุ่นนี้นะผมบอกได้เลยอนาคตนี่
แรงแน่นอน
แรงแน่นอนนะครับ
นะคะเพราะเป็นรุ่นแรกของท่านเลยนะคะ
ขนาดตอนนี้ก็แรงแล้วนะฮะแต่ราคาอย่างที่บอกนะฮะรายการทำเซียนส่องพระเนี่ย
อย่างที่บอก ตอนนี้ยังเป็นราคาจอง
รายการตามเซียนส่องพระเนี่ยไม่ใช่พอทำพระแล้วราคาก็อย่างนี้นะฮะอันนั้นเรียกปั่น
ค่ะ
พออย่างนี้เสร็จตกเหว
ค่ะ ค่ะ
พระก็จะตายสนิทนะฮะ
ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมอันนี้ยังเป็นราคาจองนะคะแต่ว่าถ้าปิดจองแล้วก็หลังจากปลุกเสกเนี่ยจะต้องเป็นราคาหลังจอง
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่สนใจแล้วยังไม่ได้สั่งจองนะคะลองโทรมาสอบถามรายละเอียดดูก่อนนะคะจะมีเนื้อทองแดงแล้วก็ทองฝาบาท
ครับผม
อันนี้จัดสร้างเนื้อละ สองพัน เหรียญ
ครับผม
นะคะแล้วก็นวโลหะ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
ครับ
นะคะแล้วก็จะเป็นเนื้อเงินเนี่ยแค่หนึ่งร้อยแปดเหรียญเท่านั้น
ใช่ครับ
ส่วนเงินหน้ากากทองคำนะคะก็หนึ่งร้อยแปดเหรียญเช่นกัน
ใช่ครับ
ส่วนทองคำเก้าเหรียญ
ต้องรีบแล้วครับ
จัดสร้างน้อยมากๆนะคะสำหรับวัตถุมงคลรุ่นแรก
ต้องรีบต้องรีบ นะครับก็จะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวันที่ ยี่สิบหก นะครับเวลาบ่ายสองโมงเย็นนะฮะเจอกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวัดกุดชุมนะฮะเจอกันทักกันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางอายโสก็ดีศรีสะเกษก็ดีนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใกล้หรือไกลนะฮะถ้าเดินทางไปแล้วโทรสอบถามกันนะฮะแล้วเจอวันงานนะฮะไปรับวัตถุมงคลจากมือท่านเลยหลวงปู่ยาท่านบุญกองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอฝากไปเลยนะครับเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ